ตอนที่แปด กลับบ้าน เนี่ยเนี่ยพี่ จอดหน้าโรงพยาบาลเลยก็ได้พี่ เดี๋ยวผมเดินไปเอง
อ๋อ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่ารถโอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ทั้งหมดก็ หกสิบเก้า บาทครับ
ครับพี่ผมโอนแล้วนะ
โอเค ขอบคุณครับ อ่า เช็คสัมภาระให้ด้วยนะครับผม
ครับ
เฮ้ย เอ่อ เอ่อ สวัสดีครับ ไอ้ ไปไหนครับลุง
พ่อหนุ่มพาลุงไปส่งบ้านหน่อย ไม่ไกลจากนี่หรอก
เอ่อ ว่าแต่มันอยู่แถวไหนครับลุง
อ๋อจำชื่อซอยไม่ได้แล้ว แต่แถวนี้แหละ ลุงจำทางได้นะ เดี๋ยวลุงบอกทางให้
อ๋อ ครับครับครับโอเค ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอ้คุณลุงนี่ก็ยังแข็งแรงนะครับเนี่ยแหมขึ้นรถลงรถคล่องเลยนะ
อ๋อ คนแก่ก็ยังเป็นคนแก่ล่ะนะ ยืนเดี๋ยวเดียวก็ปวดเนื้อเมื่อยตัวไปหมด แต่ยังดีนะ ที่ตอนหนุ่มๆเล่นกีฬาอยู่บ้าง ตอนแก่เลยพอดูแลตัวเองได้ ไม่งั้นต้องติดเตียง เป็นภาระลูกหลาน ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
โอเค ตรงยาวเลยนะครับลุง อ่า ถ้าเลี้ยวเข้าซอยไหนเดี๋ยวบอกผมล่วงหน้าเลยเลยนะ
อ๋อ ได้ได้ นี่นี่ชิดซ้ายเลย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้เลย โอ้ แถวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ ร้านคงร้านค้า ร้านประจำปิดกันหมด
เออลุงไม่ได้กลับบ้านนานแล้วเหรอครับเนี่ย
กลับสิ คนที่บ้านรออยู่ ต้องรีบกลับนะ ต้องไปให้กินข้าวเย็นพร้อมหน้ากัน กินข้าวเสร็จก็ต้องดูทีวีกับลูกหลาน แล้วก็รดน้ำผัก รดน้ำตอนกลางคืนน่ะดีนะ ประหยัดน้ำด้วย จะได้มีผักปลอดสารพิษไว้กินกันทั้งบ้าน
เออ ดีจังเลยนะครับ มีชีวิตเกษียณดีๆแบบนี้เนี่ย ดีจริงๆเลยนะ
<laughs>
แล้วทำไมไม่ให้ลูกหลานมารับไปส่งที่โรงพยาบาลล่ะลุงฮะ ไปไหนมาไหนคนเดียวมันอันตรายนะครับเนี่ย
ปกติลุงก็มาเองกลับเองตลอดแหละ ปกติก็นั่งรถเมล์สายสามสิบแปดแล้วไปต่อสองแถวทุกที แต่วันนี้รอตั้งนานไม่ยอมมาสักที จนลุงยอมแพ้มาเรียกแท็กซี่นี่แหละ
เออ แต่รถเมล์สายนั้นมันยกเลิกวิ่งไปหลายปีแล้วนะลุง
อ้าวเหรอโธ่ถึงว่ารอตั้งนาน คนแก่เซ็ง
โอ้โฮ ลุงนี่ก็วัยรุ่นนะครับเนี่ยมีเซ็งกับเขาด้วย
แน่นอนสิเราก็ต้องเฟี้ยวให้ทันโลกปัจจุบันบ้าง ถ้าล้าหลังมากๆเดี๋ยวจะคุยกับลูกหลานไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ๋อครับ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 เอ่อแล้วนี่ใกล้ถึงบ้านลุงหรือยังครับเนี่ยฮะ
เอ๊แถวนี้คงเปลี่ยนไปมากจริงๆไม่คุ้นเลยแฮะไหนๆลองเลี้ยวขวาตรงแยกหน้าดูสิ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไม่น่าใช่นะเอ๊ลุงไม่คุ้นเลยไหนๆพ่อหนุ่มลองเลี้ยวซ้ายด้านหน้าอีกทีสิ ถ้าใช่ต้องเจอร้านน้ำชา
เออครับครับครับผมครับผม
ไม่มีเว้ย อ๋ออ๋ออ๋อนี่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 ร้านทองน่าจะอยู่แถวนี้แหละมีร้านข้าวมันไก่นี่ไง มาถูกที่แล้ว
เออไม่ใช่ลุงที่มันร้านส้มตำนะ
อ้าวร้านวิบูลย์ข้าวมันไก่ปิดไปแล้วเหรอ
ก็ยังไม่ปิดนะแต่มันไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับ
อ้าวเหรอ เขาพากันย้ายไปอยู่ที่อื่นกันแล้วเหรอ บ้านลุงนะอยู่ซอยถัดจากวิบูลย์ข้าวมันไก่สาขาแรกนะ
โอ้เขาไม่ได้ย้ายกันไปไหนหรอกครับแต่เรามาผิดทาง
อ้าวโทษทีนะพ่อหนุ่มอย่าถือสาคนแก่คิดถึงบ้านเลย เออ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 นั่นแหละไปที่วิบูลย์ข้าวมันไก่ให้ที อ๋อ จำได้แล้ว เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับเลี้ยวขวาตรงสองไฟแดงถัดไปครับ
อ๋อช่วยแวะร้านวิบูลย์ข้าวมันไก่ให้ลุงทีได้ไหมจะซื้อข้าวมันไก่ต้มไปฝากเมียน่ะ ร้านโปรดเขาละถึงจะกินหนังไก่ต้มของโปรดได้ไม่เยอะแล้วก็เถอะ
อืมเอออืมทำไมล่ะครับ
ก็หมอสั่งห้ามนะสิ
อ้าวถ้าซื้อไปฝากมันจะดีเหรอครับเนี่ย
นานๆทีนะ ปกติสั่งไม่เอาหนังนี่แหละ แก่คราวนี้แล้วเหลือเวลาอีกไม่มากอะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ไม่อยากขัดหรอก
โอเคถึงแล้วครับร้านข้าวมันไก่
เอ้ยใช่เหรอจำได้ว่าปกติร้านไม่ใช่แบบนี้นี่ พ่อหนุ่มจำผิดหรือเปล่า ร้านมันต้องเป็นสังกะสีหน่อยแล้วก็ไม่มีแอร์
อ๋อรุ่นลูกเขาทำร้านใหม่นะลุงผมไปซื้อมาให้เอาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปทักทายเพื่อนหน่อย
ขอคั่นรายการสักครู่นะครับ มีเรื่องด่วนเข้ามาฝากช่วยเป็นหูเป็นตาหน่อยนะครับคุณผู้ฟัง มีคุณตาสมองเสื่อมพลัดหลงจากญาติที่โรงพยาบาล ญาติกำลังช่วยตามหา หากมีผู้พบเห็นคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปี ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ผิวขาวมีอาการสมองเสื่อม ก่อนหายตัวไปใส่เสื้อลาย
อ้าวลุงคุยกับเพื่อนเร็วจังเลยนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้วิบูลย์มันตายไปแล้วละ
อ้าวโอ้เสียใจด้วยนะครับลุง
เกิดแก่เจ็บตายนะไปกันเถอะพ่อหนุ่มเนี่ยเนี่ยตรงไปสองซอยแล้วเลี้ยวขวาเลย
อ๋อครับครับ
ทำไมไม่คุ้นเลยนะ
อ้าวลุงถูกซอยไหมครับเนี่ย
ก็สองซอยถัดจากร้านข้าวมันไก่ เมื่อกี้พ่อหนุ่มเลี้ยวถูกหรือเปล่า
ผมว่าถูกนะครับลุงลุงจำได้ไหมว่าบ้านลุงอยู่หลังที่เท่าไหร่เนี่ย
พ่อหนุ่มขับช้าลงหน่อยได้ไหม สงสัยจะเลยแล้วละ กลับรถให้หน่อยสิ บ้านหลังที่มีต้นทับทิมต้นใหญ่อยู่หน้าบ้านนะ
อ๋อครับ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 
มันต้องอยู่แถวนี้สิ เนี่ยเนี่ยหลังนี้ เอ้ย ไม่ใช่นี่ บ้านลุงสีฟ้า ทำไมตอนนี้เป็นสีเทาล่ะ หรือไม่ใช่นะ แต่เหมือนมากจริงๆ ต้นทับทิมหน้าบ้านก็ไม่มีแล้ว
เออลุงครับ
เฮ้ย นั่นใครมาบ้านน่ะ
เฮ้ยลุงระวังรถ
นี่คุณมาทำอะไรบ้านผมน่ะ
ว่าไงนะครับลุง
นี่บ้านผม คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้าของบ้านนี้ คุณลุงมาผิดบ้านหรือเปล่าครับ
โอ้ นั่นสินะครับลุงจำผิดหรือเปล่าเนี่ย
จำไม่ผิดหรอก บ้านแถวนี้มันไม่เหมือนกันหรอกนะ เนี่ย บ้านลุงออกแบบเอง บ่อเลี้ยงปลาที่มีน้ำตกอยู่ด้านบนนั้น ลุงก็ฉาบเองกับมือ เพราะลูกสาวลุงน่ะชอบเสียงน้ำตกมาก เนี่ยเนี่ย แล้วด้านหลังก็มีสนามปูนใช่ไหม ลุงออกแบบเอง ไว้ให้ลูกชายซ้อมเล่นบาส ลูกชายลุงน่ะเป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆเลยนะ แต่ว่านะ โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านที่เอาไว้ปิ้งย่างกับครอบครัวมันหายไปไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ
เอ้ย นี่ลุง โต๊ะหินอ่อนน่ะมันเคยมีจริงๆ แต่ตอนนี้ผมโละทิ้งหมดแล้ว ไอ้สนามบาสนั่น ผมก็เทดินปูหญ้าหมดตั้งแต่ตอนที่ซื้อบ้านหลังนี้ กลับไปเถอะลุง นี่บ้านผม
เออเออเออเอาเป็นว่าใจเย็นก่อนนะครับผมว่าน่าจะเข้าใจผิดกันนะนะ
ลุงชัย นั่นลุงชัยใช่ไหม ลุงชัยจริงด้วย นี่เขาตามหากันให้ทั่ว
เอ็งเป็นใคร
ฉันอีทไงลุง
เอาไอ้อีททำไมสภาพเอ็งเป็นงี้ล่ะวะ ปกติเอ็งสวยที่สุดในซอยนี่หว่า
แหมลุง ก็ตามกาลเวลาแหละ คำแรกก็ทักกันแรงเลยนะ ลุงมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ข้าก็กลับบ้านไง แต่ไอ้พวกนี้มันมายึดบ้านข้า
บ้านลุงที่ไหน ลูกๆลุงเขาขายบ้านไปตั้งแต่ เอ่อตตั้งแต่
ตั้งแต่อะไรวะ
ก็ตั้งแต่เมียลุงเสียน่ะ
ฮะ
เฮ้ย เอ็งอย่ามาพูดเล่นแบบนี้นะเว้ย
ไปคุยกันที่ร้านฉันเถอะเออ นี่จ้ะข้าวที่สั่งไว้สองกล่อง
อ่า นี่ครับเงิน
ร้านใหญ่โตเชียว
เดี๋ยวฉันไปโทรหาลูกๆลุงให้นะ ป่านนี้คงตามหากันใหญ่แล้ว
พ่อหนุ่มไปเถอะ ค่ารถเท่าไหร่ล่ะ
อืมอ๋อเดี๋ยวผมรออีกหน่อยก็ได้ครับผมเออเผื่อลูกลุงจะให้ผมไปส่งอะ
ไม่ต้องหรอก ยังไงลุงก็ไม่ไปไหน บ้านลุงอยู่นี่ ลุงจะเอาข้าวมันไก่ไปให้เมียน่ะ
เออแต่ลุงครับ
ลุงบอกว่าบ้านลุงอยู่นี่อยู่นี่ ไม่ต้องห่วงไปนะพ่อหนุ่ม
คุณลุงฟังผมก่อนนะ
ฉันโทรหาลูกๆของลุงให้แล้วนะ เดี๋ยวลูกมารับนะลุงนะ
จะรับไปไหน บ้านลุงอยู่นี่
นามารับเข้าบ้านไง มามานั่งรอในร้านก่อนเนาะ เดี๋ยวฉันไปหาน้ำให้กินสักแก้วดีไหม รอแป๊บนะ
อ่ะอ่ะเออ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 
มาแล้วมาแล้ว อ้าย ลุงแกก็แบบนี้แหละพี่ หลงหลงลืมลืม จริงๆแกก็หลงหลงลืมลืมมาตั้งแต่ก่อนจะย้ายออกแล้ว
อืมลำบากแน่เลยนะแบบนี้เนี่ยเออที่บ้านแกทำยังไงกันเนี่ยน่าจะดูแลยากน่าดูเลยนะเนี่ย
ก็หลังจากที่เมียแกเสีย ลูกสาวแกก็มาพาลุงแกไปอยู่ที่บ้านใหม่ หลังใหญ่หลังโตเชียวนะ ดูแลกันอย่างดี จ้างพยาบาล จ้างอะไรมาช่วยกันดูแล
โอ้ยังดีได้ลูกหลานดีนะ
จริงพี่ แล้ววันนี้นี่แกก็ยังโชคดีนะ ที่หลงมาแล้วเจอพี่ช่วยไว้เนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าถ้าไปเจอคนไม่ดีจะเป็นยังไง
เอ้ยไม่หรอกคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้นั่นแหละเออแล้วนี่เดี๋ยวลูกๆลุงเขาจะมารับกันตอนไหนเนะฮะ
แป๊บเดียวแหละพี่ เพราะเขาน่าจะขับรถออกมากันก่อนสักพักใหญ่ๆแล้ว จริงๆ เมื่อกี้ลูกสาวกับลูกชายก็ส่งข้อความมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าแกหายไป ให้ช่วยดูทีว่ามาที่นี่หรือเปล่า แล้วแกก็มาจริงๆ
เออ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 ดีเลยดีเลยคงเป็นห่วงกันแย่แล้วล่ะนะตอนนี้เนี่ยเออลูกๆนี่ก็เก่งกันนะเดาได้เลยว่าลุงแกจะกลับมาที่นี่ถูกเนี่ย
อ๋อ ก็หลายครั้งแล้วล่ะพี่ ที่ลุงแกมาเองแบบนี้ จริงๆ ทั้งบ้านก็พากันกลับมาที่นี่บ่อยนะ พวกเขารักบ้านหลังนี้มาก แต่บ้านมันเก่าแล้วพี่ ก็คงดูแลกันไม่ไหวนั่นแหละ จริงๆ ก็ยื้อกันไว้ตั้งหลายปี นี่ก็เพิ่งขายได้ไม่นานนี่เอง เนี่ย ลูกชายแกก็มายกแป้นบาสไปเก็บไว้ที่บ้านตัวเอง ส่วนลูกสาวก็กำลังจะมายกน้ำตกเอาไปเก็บไว้ที่บ้านตัวเองเหมือนกัน
อืมเข้าใจได้เลยนะ อืมมันก็น่าเสียดายจริงๆนั่นแหละเนาะเออแต่อะไรที่เราดูแลไม่ไหวแล้วอะการปล่อยมันไปก็คงดีที่สุดแล้วจริงๆนั่นแหละ
ป๊า
ใครอีกล่ะเนี่ย
นี่ลูกไง ป๊า ป๊าเป็นอะไรไหม
ไม่ได้เป็นอะไร แค่อยากกลับบ้าน
โถป๊า พวกเราทุกคนย้ายบ้านกันไปแล้วนะป๊า
ย้ายไปไหน ย้ายทำไม ทำไมไม่อยู่ที่นี่
หนูแต่งงานแล้วป๊า พี่เขาก็แต่งงานมีลูกแล้วเหมือนกัน แต่จะให้ป๊าอยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไงล่ะ กลับบ้านกับหนูนะป๊า ตอนนี้ป๊าอยู่บ้านกับหนูนะคะ
แล้วม้าล่ะ ถ้าบ้านนั้นไม่มีม้า ยังไงป้าก็ไม่ไป
ป๊า ที่บ้านนี้ไม่มีคนในครอบครัวเราอยู่แล้ว ทุกคนย้ายไปบ้านนู้นกันหมดแล้ว
แกกลับไปเถอะ ป้าดูแลตัวเองได้ ไม่อยากเป็นภาระใคร
หนูไม่เคยมองป๊าเป็นภาระเลยนะ ป๊าดูแลพวกเราดีมาตลอด หนูก็อยากดูแลป๊า เนี่ย วันนี้เฮียรีบกลับบ้านมาเลย ช่วยดูแลหลานๆอยู่ที่บ้าน
หลานเหรอ เอาไปสิไปสิ ไปอุ้มหลาน หลานอยู่ไหน
อ้าว เออ ขอบคุณมากนะพี่อีท ขอโทษด้วย ขอโทษพี่ชายด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ฉันให้ค่าเสียเวลากับค่ารถพี่พันหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจริงๆนะค่ารถมันแค่สามร้อยบาทเอง
รับไว้เถอะพี่ ถือว่าเป็นคำขอบคุณนะ ฉันคลาดสายตาไปแค่แป๊บเดียวป๊าก็หายไปแล้ว ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไปหมด กลัวแกเป็นอะไรไป โชคดีที่เจอคนดีๆช่วยไว้ ฉันพาป๊ากลับบ้านก่อนนะพี่
จ้า เดินทางดีๆนะ
โอ้โอ้โอ้ย
ค่อยๆลุกนะป๊า เดี๋ยวหนูช่วยประคอง
โอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันเดินเอง โอ้โห มีไอติมด้วยนี่นะ นี่นี่อีทเอาไอติมสี่อัน จะซื้อไปฝากลูกๆ ติดไว้ก่อนนะอีทกระเป๋าตังค์ไว้บ้าน เดี๋ยวคราวหน้าเอามาให้
<laughs> ป๊า เอานี่พี่ เงิน
เอาไปเถอะ ตั้งแต่เด็กจนโต ลุงชัยก็ช่วยเหลือบ้านฉันไว้หลายอย่าง แค่นี้เล็กน้อย ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาฉันบ้างล่ะ
จ้าพี่ หนูไปนะ
เดี๋ยวแวะซื้อข้าวมันไก่วิบูลย์ไปฝากม้ากับเด็กๆที่บ้านดีกว่า จะได้แวะทักทายไอ้วิบูลย์มันด้วย
เฮ้ยอย่างน้อยลุงเขาก็มีลูกคอยดูแลล่ะนะ ไอ้เรานี่ก็สี่สิบห้าย่างเข้าสี่สิบหกเนี่ยก็แก่ขึ้นทุกปีแล้วเนาะ ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะอยู่ในสภาพแบบนั้นก็ได้นะ เอ้ยถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย ลูกสาวเราคงจะ เออเออฮัลโหลลูก
ป๊า พรุ่งนี้วันเกิดป๊าเราไปดูหนังกันดีไหม เรื่องกัปตัน ANNA กับปิดเทอมนี้ที่บ้านตายายนะคะ
อ๋อเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวลูกเออเมื่อกี้ว่าไงนะวันเกิดป้าเหรอ
ก็ใช่ไงป๊า เดี๋ยว นี้ลืมวันเกิดตัวเองแล้วเหรอคะ
เออเปล่าเปล่าป้าแค่ไม่ได้นึกถึงมันเฉยๆเองอะไม่ได้สมองเสื่อมซะหน่อยอะ
หนูไม่ได้ว่าแบบนั้นสักหน่อย หรือต่อให้เป็นงั้นจริง หนูก็จะดูแลป๊าเอง
โอ้ยไม่ต้องมาดูแลป้าหรอกแล้วพรุ่งนี้เอ่อให้ป้าไปรับที่ไหนล่ะฮะ
เหมือนรอบที่แล้วก็ได้ค่ะ ตอนเที่ยงนะป๊า ห้ามสายเดี๋ยวไม่ทันรอบหนัง
ป้านึกว่าจะไปดูรอบที่หน้าโรงซะอีกอะดูซื้อตั๋วแล้วเหรอลูก
โถป๊า เดี๋ยวนี้เขาซื้อตั๋วออนไลน์กันหมดแล้ว
อ่าเท่าไหร่ลูกเดี๋ยวป้าโอนให้
ไม่ต้องเลยป๊า นี่น่ะ หนูไปทำงานพิเศษได้มาแหละ
อะไรนะโอ้โหเก่งจังเลยนะลูกสาวป้าเนี่ยทำงานอะไรตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
หนูไปทำพาร์ทไทม์ที่ร้านชานมแถวโรงเรียนน่ะ เจ้าของร้านเขาใจดีนะป๊า ให้ค่าแรงดีอยู่อ่ะ
โอ้ยโตเป็นสาวแล้วเซเนี่ยลูกป้าเนี่ยเออดีดีดีเออแต่ยังไงก็ ให้ป้าออกให้นะลูกนะเออหนูก็เก็บออมไว้ละกันนะไม่ก็เอาไปซื้อของที่หนูอยากได้เลยจะดีกว่าเนาะ
ก็หนูอยากไปดูหนังกับป๊านี่นา
ไอ้นะหนูอยากดูป้าก็จ่ายให้ได้
ป๊าทำงานหนักก็เพื่อหนู ขนาดแม่มีครอบครัวใหม่ป๊าก็ไม่เคยลืมหนูกับแม่ เลี้ยงหนูมาเยอะแล้วนะป๊า หนูอยากเลี้ยงป๊าบ้าง สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
น้ำ
ไว้หนูเรียนจบมีงานทำแล้ว หนูจะเลี้ยงป๊ามากกว่านี้อีกนะ ป๊าจะได้ไม่ต้องขับแท็กซี่แล้ว
เออขอบใจนะที่นึกถึงป้านะลูก
ค่ะค่ะ แค่นี้นะป๊า
จ้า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  เฮ้ยถึงจะไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ลูกมาดูแลก็เถอะนะ แต่แบบนี้มันก็ <sniffs> มันก็ตื้นตันดีจังนะเนาะ